สวัสดีค่ะพี่อิง
สวัสดีครับ ผมยกมาหมูเต๊ะแล้วก็คุยไปด้วยนะครับ
พี่อิงทำอะไรคะ กินโชว์ใช่ไหมคะ
100 ปี นี่คือหมูสะเต๊ะจึงอังลักครับ
ค่ะ
ปกติแต่ก่อนผมเรียกเจริญพร ร้านเนี้ยแต่ก่อนอยู่เฉลิมบุรี เปิดมาร่วม100 ปี ร้านเนี้ยที่สาขาพระราม4เนี่ยพ่อผมชอบกินมากแต่คุณชายถนัดศรีนี่คือร้านในตำนาน แล้วก็มีเชลล์ชวนชิมยุคใหม่ อย่างเช่นเนื้อแคมป์ไฟอันเนี้ยนะ อันเนี้ยของน้องฟิจิ
ค่ะ
น้องฟิจิมาสเตอร์เชฟครับนี่ <laughs> อันนี้คือร้านหมูกระด้งหมูกระด้งเนี่ยจะมีหมู3ชั้น แต่ชิ้นใหญ่ๆเนี่ยคือต้องเบคอนทอดน้ำปลา มันเพราะมันหนาเหมือนเบคอนอันนี้สุดยอดของความอร่อยเลย แล้วนี่หอยจ้อปูแม่วันนานะครับ
อ่า
ซึ่งเรามีร้านดั้งเดิมมาด้วยคือจรินหนองมนด้วยนะครับนี่หอยจ้อปูแม่วันนานี่คือเชลล์ชวนชิมยุคใหม่นะครับ
ค่ะ
ไปเดินดูกันไหมครับไป
ไปไปไปค่ะ ไปเดินดูกันค่ะ
อามาเบเกอรี่ที่บอกนะ
อ่าค่ะ
มาขยะนี่อย่าลืมนะเลยนะ ตรงนี้นะดีมากครับ
อ่า
ปลาท่องโกเสวยวันนี้ส่งลูกชายมา โอ้ยมีแบบปิ้งด้วยแบบย่างนี่หายากปกติเราเจอแบบทอดประจำ
ค่ะค่ะ
ไวกิ้งครับไวกิ้งเป็ดย่างหมูแดงหมูกรอบอันนี้เชลล์ชวนชิมสดๆร้อนๆเลย
อ่า
หนังเขาเลยครับเป็นอย่างนี้เลยมาต่อกัน
อ่าค่ะ อ่านี่ไง
เอมิลี่เมื่อกี้ที่เห็นคิวอะครับ เห็นอย่างเงี้ย
อ่า
เขาคลุกเส้นจนมี
เข้ากัน
เครื่องปรุงเคลือบทุกอนูของเส้นเลย แล้วก็ต้องกินกับน้ำพริกหมูกระจกนะอันนี้คือขาดไม่ได้เลยเขาจะมาคู่กันอย่างนี้
ค่ะ อ่าอันนี้ใช่ไหมคะ
พอเทใส่ลงไปเนี่ยแล้วคลุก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 ครับ
อืม
หมดถ้วยไม่รู้ตัวเลยหอยจ้อปูแม่มันนาปูเน้นๆอย่างนี้เลยครับปูเน้นๆอย่างนี้เลย
ค่ะ
วรรัตน์ซาลาเปาเบตงนะครับมันเป็นสูตรของเบตงเลยนะครับแนะนำให้กินซาลาเปาเบตง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ่าไม่เหมือนใครนะคะอาหารเบตงนี่อร่อยมาก
ครับมันจะมีซีอิ๊วเบตงด้วยอย่างเงี้ยนะครับที่มานะครับ
ค่ะ
กุ้ยช่ายตลาดพลูอันนี้ เป็นกุ้ยช่ายไฮโซนะนี่ลูกหลานมาทำต่อแล้วเขามีสองเวอร์ชันกุ้ยช่าย
อ๋อ ไม่เหมือนกัน อ๋ออันนี้ไฮโซอย่างนี้
เนี่ย หมูกระด้งเมื่อกี้ที่ผมบอกมันเป็นหมูทอดยาวๆแต่จริงๆอ่ะคนเขานิยมเรียกว่าเบคอนอันนี้สุดยอดที่สุดเลยครับขนาดผมคุมไขมันผมยังไม่หยุดเลยอ่ะ
<laughs>
<laughs> จิตสดชื่นครับรองแชมป์กระเพราโลกครับ
ต้องรีบมา นี่เป็นกะเพราเนื้อนะคะหน้าตาดีเลย
นี่กี้ไส้กรอกอีสานคุณตวงผมชอบกินแบบเปรี้ยว
อ๋อเขามีเปรี้ยวมีไม่เปรี้ยว
อันนี้ลูกชิ้นเรือสามรำแต่ก่อนนี่ปิ้งกันไม่ไหวเลยนะอันนี้ที่ผมบอกไงจึงอังรักสูตรผมคือมันไม่ไหม้
มันไม่ไหม้นะคะ
<laughs> โอ้ยอยากให้วิดีโอมีกลิ่นนะ
<laughs> จะได้เข้าไปจุกเลยนะคะ
<laughs> เพราะมันหอมมาก <laughs> เจ้าแรกในประเทศไทย
ฉุนจมูก อ่า
ขายอยู่ที่แถวโรงหนังเฉลิมบุรี
ค่ะ น่าทานมาก
ไก่ย่างบางตาลผู้ใหญ่วอนกับ X บางตาลอันนี้สุดยอดเป็นไก่บางตาลที่อร่อยที่สุดตอนนี้ยังหาขายอยู่หน้าศิริราชอยู่เลย
ค่ะ ค่ะ
เจ๊กใหม่กาแฟโบราณครับอันนี้เปิดมา67 ปีแล้วกาแฟพวกอะไรพวกนี้เนี่ยเขายังใช้ถุงชงอยู่เลยต้องกินโอเลี้ยงให้ได้กาแฟเย็นให้ได้
อืม
จริงๆเขามีชาเย็นมีอะไรหมดเลยครับเนื้อแคมป์ไฟอันนี้น้องฟิจินะครับน้องฟิจินี่เป็น MasterChef Junior แต่ไม่น่าเชื่อทำเนื้ออร่อยมากเขามีข้าวมันเนื้อนรกซึ่ง
ว้าว ว้าว
อร่อยแบบนรกจริงๆ <laughs> แล้วที่ทีเด็ดคือไข่ดองน้ำปลา
<laughs> อันนี้นะคะ
อันนี้นะครับ ถ้ามาเนี่ยอย่าลืมให้สั่ง add-on top ด้วยไข่ดองน้ำปลา นี่คือทีเด็ดของเขา มาเลยไอฟรายหมึกนี่แหละครับสวัสดีครับ
อ่า ไอฟรายหมึก
ไอฟรายหมึกเนี่ยที่ผมบอกว่าเป็นร้านรุ่นใหม่หมึกทอดแบบ เหมือนเนื้อเป็นเฟรนช์ฟรายเลยนี่อันนี้ครับ
อ๋อเป็นปลาหมึกนะคะไม่ใช่เฟรนช์ฟราย
เป็นหมึกครับหมึกหอมกับหมึกกระดองแล้วแต่อันเนี้ย100%ที่เป็นอย่างนั้น
ใช่
แล้วจิ้มกับซอสของเขาซอสที่เด็ดของเขาก็มี 3-4 อย่าง
ค่ะ
ซอส signature เขาจะมีหวานๆหน่อย
อ่า
แต่ผมชอบแบบประเภท mayo spicy อย่างเงี้ยไอ้เด้งๆเนี่ยสั่นๆเนี่ยมันคือเนื้อหมึกจริงๆครับ
โจ
เด้งมากซึ่งเป็งชุงเนี่ยอยู่เยาวราชเป็นลูกชิ้นปลาเยาวราช
เป็นไง ค่ะ
ครับ อันนี้สมัยพ่อได้ถนัดศรีชวนชิมตอนครับ นี่อึ้งเป็งชุง นี่กำลังเริ่มครับมีทำพอดีเลย
ด้วยพอดีเลยน่าทานจริงๆค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากจรินหนองมน เดี๋ยวถามเลยแจงรอนคืออะไรครับ แจงรอน
แจงร้อนคืออะไรจ๊ะ
แจงว่าคล้ายๆห่อหมกค่ะ
คล้ายๆห่อหมก
ใช่
เป็นแบบนั้นเลยนั่นคือแจงรอน
ใส่สมุนไพรค่ะ ใบมะกรูดโหระพา
ทำเป็นไม้
ค่ะ
ปั้นใส่ไม้ค่ะ
เราเอามาย่างเราไม่ต้องเอาไปนึ่งอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
เอามาปิ้งเลย
คะมาปิ้ง
ไม่ผสมแป้งไม่มีแป้ง
นี่ครับ อันนี้มาจากหนองมนแท้ๆเลยครับก๋วยเตี๋ยวตำลึงนายแกละบายลูกชายคนเล็กนายแกละเนี่ยยกคนขึ้นบกคือจากเรือขึ้นมาตรงแถวบางขุนนนท์เนี่ยเป็นเจ้าแรกๆเลยเขาขึ้นชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแซ่บไม่ต้องปรุงแล้วใส่ตำลึงและมีเครื่องในที่สดอร่อยมากที่เด็ดของร้านนี้ต้องนี่เลยกากหมูที่เขาเติมได้ไม่อั้น
อ่า
กากหมูกับตัวแป้งกรอบๆเนี่ยอันเนี้ยมันตัวชูรสมากมันอร่อยมาก
ค่ะ อื
สุดยอดเลยแล้วเวลาผมสั่งเส้นเล็กแห้ง
มหน้าตาดี ถึงจะ ละลายไป
ต้องกินให้ได้นะครับ
เราอยู่ที่ไหนคะพี่
เราอยู่ร้านหน้า Impact Arena นะครับเมืองทองธานีนะครับงาน Impact เชลล์ชวนชิมครับงานนี้จะมีทั้งหมด10 วันนะครับตั้งแต่ 29 มีนาคมจนถึง 7 เมษายนครับตั้งแต่บ่าย 3 โมงมาเย็นๆก็ได้เพราะเปิดถึง 5 ทุ่มเลยครับ